แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะหรือช่องค็อกเทลโบ๊ทบอเจ็กแล้วก็วายหนึ่งนะครับ ตอนนี้แล้วก็มาอยู่กันในแบบ The Exit 8นะครับ ก็คือถ้ามีบางอย่างผิดปกติ มันก็จะ อย่างเงี้ยฮะเนี่ย ทุกคนสมมติมีนี่นะ นี่เดินกลับไปเลยถ้ามีสิ่งปกติกลับไปเลย What the ไอ้ลุง ไฟเดี๋ยว ไปไปไป ผมเป็นคน มองหน้าหาเรื่อง ใช่ปะ เฮ้ย ไม่รู้อะไรเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า ช่องระบายอากาศ กล้อง เออ ไอ้ลุง ถ้ากูลองกลับแล้วกูเพนะ เฮ้ย yes sir โอ้ย ผมเจอสองรอบแล้วเนี่ย ฮะ ลงมึงอย่าโกหกกูนะ มึงอย่านะ ไอ้ชิ ลุงมึงอย่ากวนทีนสิ ไม่ได้แดก ไอ้สัตว์ กวนตีน ฮะ กวนตีนกูเหรอ ฮันแน่ลุงแปลกๆไอ้สัตว์ ทุกคนช่วยจำด้วยนะครับ มันชิวๆมันไม่มีอะไรมา เนี่ยมันก็เพมันเป็นอะไรอะ เกิดไป ลุงถอดกางเกง ลุง มาสายเปะ ลุงถือกระเป๋าด้านขวาใช่ไหม อันแน่ อันแน่ ลุงอยากกวนตีนไม่เอากลับดีกว่า ไปไปตรงนี้ไปไปตรงนี้ไอ้สัสสกุตีน ลง What?
วิธีขี้โกงนะครับ หึ เอ้าถูกเฉย ถ้ากูไปทางนี้ แล้วก็จะสุด โอเค ไอพี่โกงเหมือนเดิม ยับก็มอง อิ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  แต่กูไปทางนี้ เอ้า what กูไปทางนี้ อ่ะสูตรโอเคไปทางนู้น แต่ทุกคนไม่ต้องเล่นแบบตรวจสิ่งปกติได้นะ เล่นแบบขี้โกงไปเลย แล้วมันก็จะสลับได้เนี่ย แต่มันเล่นแบบขี้โกงไปเลยดีกว่า จับ เดินมาแบบชิวๆเหมือนไม่มีตัวอะไร อันแน่ละ ลงไม่ได้เด็ก เย้ ขี้โกง วิธีคนขี้โกง ไม่ต้องขอบคุณ ออกเกม <laughs> ออกเกม วิธีคนขี้โกง ฮะ เดี๋ยวผมว่าแปลกๆ ออกเกม โอเค ต่อไปผมอยากลองเล่นเกมเนี่ย มันมีไหมอะทุกคน มีเปล่าวะ มันไม่มี ทุกคนมันโหลดยังไงอะ เนี่ยทุกคนในเกมนั้นมันโหลดยังไง เนี่ย ที่มันจับผู้ร้ายอะ มันโหลดยังไง มันโหลดยังไง เนี่ยทุกคนเดี๋ยวดูนะ ผมดูใน TikTok แล้ว
มีทุกเกมบน ขอดูบัตรหน่อยนะครับ คุณลุงครับ
เนี่ย
อือหือ
เดี๋ยวดูนะ สอนโหลด iOS โรเมเนี่ยค่ะ คัดลอก Drawman DOOR ลองดูนะทุกคน ผมลองโดเมน นี่มันก็ไม่มี จะยิง ไม่ใช่เหรอ วัด หาในนี้แม่งเลย กด เฮ้ย จริงไหมเนี่ย ฮะ Open Start over แล้วมันเล่นยังไงทุกคน มันกด ฟรีดาวน์โหลด ไม่ เฮ้ย เฮ้ย เปิด ฟรีดาวน์โหลดนะกดฟรีดาวน์โหลดแล้วไม่มีอะไรเลย ดาวน์โหลด now จะมีไหมเนี่ย ไอเกมแบบเนี้ยผมไม่เคยเล่นเลยนะมันทำไง ไม่เล่นไม่งเลย ทุกคนผมอยากเล่นบ้าง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้